ไอเราก็เท่ซะด้วย3 2 1สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้-แพร่เฉลิมพระเกียรตินะครับ เราอยู่กับ challenge ส่งกล้องให้ มาเริ่มกันที่ส่งกล้องให้สายวิทยาศาสตร์ไป
สาขาวิชาการป่าไม้ เรื่องป่า เรื่องธรรมชาติ ก็มาดีครับ
เรียนกับพื้นที่ป่าจริงๆ ที่กว้างมาก
กว้างมาก
เพราะที่แพร่มีพื้นที่ป่าไม้ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศ แถมยังได้ใช้เครื่องมือเจ๋งๆเพียบ ความรู้เรื่องการจัดการป่าไม้ การจัดการสัตว์ป่าและฟื้นฟูป่า จารย์ก็จัดให้แบบไม่มีกั๊กเลยครับผม
ส่งกล้องให้สาขาที่รักทั้งป่าไม้และการเกษตร
สาขาวิชาเกษตรป่าไม้ เกษตรที่ดีคือเกษตรที่รักระบบนิเวศค่ะ
นี่สายลุย มีพื้นที่ให้ทดลองปลูกนั่นนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมด ทำเกษตรกับป่าไม้สาขานี้เขาเซียน เรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องพันธุ์พืช เราก็ได้ทดลองปลูกกันเพียบ อาจารย์สอนว่าการทำเกษตรที่ดีต้องไม่ทำลายระบบนิเวศ นี่เลยได้เรียนรู้เรื่องป่าไม้กับพี่ๆที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตัวจริง
ส่งกล้องให้สายการผลิตค่ะ
สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืชตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยว เราก็เฟี้ยวด้วยเทคโนโลยี
เรียนรู้ตั้งแต่การขยายพันธุ์ การปลูก การดูแลรักษา ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวในฟาร์มกว่า 50 ไร่ ฝึกใช้เครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรกันจนช่ำ เรียนรู้งานกับพี่ๆเกษตรกรตัวจริง จากทั้งภาครัฐและเอกชน
ส่งกล้องให้สาขาที่ชอบอยู่กับกล้องจุลทรรศน์
สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพทางอุตสาหกรรมเกษตร สิ่งมีชีวิตเล็กๆต้องเราค่ะ
เพราะเรามีห้องแลบที่ทันสมัยสุดๆ ที่นี่ทั้งสะอาดทั้งปลอดภัยได้มาตรฐาน เหมาะกับการทำแลบที่สุด อาจารย์ก็สอนให้วิจัยและพัฒนาเจ้าพวกจุลินทรีย์ไวรัสยีสต์ราต่างๆ เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้เกิดประโยชน์สูงสุด create ให้เป็นผลิตภัณฑ์เจ๋งๆ ได้เพียบ
ส่งกล้องให้สาขาที่อยู่กับนั้น
สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ เรื่องเลี้ยงสัตว์เราถนัดสุด
เพราะได้ฝึกปฏิบัติกับฟาร์มจริงๆ ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย จะสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ เราได้หมด เรียนตั้งแต่พื้นฐานการเลี้ยงไปจนถึงการผลิตอาหาร ความรู้เรื่องเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ อาจารย์ก็อัปเดตให้ทันสมัยสุดๆ
ส่งกล้องให้สาขาที่ชอบเรื่องผลิตภัณฑ์ไม้
สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมป่าไม้ เราคือหนึ่งเดียวในภาคเหนือ
เพราะเราอยู่ท่ามกลางพื้นที่การทำอุตสาหกรรมป่าไม้ จังหวัดแพร่เนี่ยมีชื่อเสียงสุด ได้ลงพื้นที่จริงๆ ลุยงานกันจริงๆ กับพี่ๆผู้ประกอบการตัวจริง ออกแบบผลิตภัณฑ์จากไม้ให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี ใช้ภูมิปัญญาจากในพื้นที่ เอามาต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์เจ๋งๆได้เพียบ
ส่งกล้องให้สายสังคมศาสตร์
เริ่มกันที่สาขานวัตกรรมการจัดการชุมชน ชุมชน happy ด้วยเทคโนโลยีและองค์ความรู้
เรียนเกี่ยวกับการจัดการชุมชน โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการเรียนรู้ Enjoy ไปกับชุมชนและชาวบ้าน สายที่ชอบการจัดการ ประสานงาน แก้ปัญหา อยู่กับพี่ป้าน้าอานี่ชอบแน่นอน อาจารย์ยังสอนให้ใช้แนวคิด ทฤษฎี เทคโนโลยีดิจิทัล ไปช่วยพัฒนาชุมชนอีกด้วยนะ
ส่งกล้องให้สาขาที่เป๊ะเรื่อง marketing
สาขาวิชาการตลาดดิจิตอลคิดสร้างสรรค์กลยุทธ์ทางการตลาดให้ตอบโจทย์ต่อธุรกิจยุคใหม่
สนุกไปกับการวิเคราะห์ วางแผน คิดกลยุทธ์ทางการตลาดสมัยใหม่ ความรู้อาจารย์ก็จัดให้แบบไม่มีเอา มีอิสระในการคิด หรือจะใช้เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยให้การคิดสร้างสรรค์แผนกลยุทธ์ โดนใจกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นก็ยังได้
ส่งกล้องให้สาขาที่ชอบเที่ยว
ก็ฉันชอบเที่ยว มันผิดหรือไง สาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ
ทุกเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต้องเชี่ยวในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องการบริหาร การบริการ การสื่อสาร เรื่องภาษานี่เรียนกันเข้มข้นมาก
Good morning 大家好 สวัสดีเจ้า
อาจารย์ไม่ได้สอนให้แค่การเป็นไกด์นะ ยังมีงานบริการที่น่าสนใจอีกเพียบเลย จบออกไปสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวได้แน่นอน
ส่งกล้องให้สาขาที่เกี่ยวกับการปกครอง
สาขาวิชารัฐศาสตร์ เรียนรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง
ทั้งการบริหารรัฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การปกครอง ท้องถิ่น กฎหมาย การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็มีนะ อาจารย์ยังสอนให้กล้าคิด กล้าวิพากษ์วิจารณ์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง เพราะอาจารย์เชื่อว่าเราทุกคนจะเติบโตไปเป็นความหวังของบ้านเมือง
ส่องกล้องให้สาขาที่เป๊ะเรื่องตัวเลข
สาขาวิชาการบัญชี บัญชีที่นี่ไม่มีคำว่าโบราณ
เราเป๊ะทั้งทฤษฎี เพราะหลักสูตรบัญชีที่นี่เปิดสอนมาแล้วมากกว่า 20 ปีเลยนะ อาจารย์ของพวกเราเป๊ะปังกันทั้งนั้น
เป๊ะเวอร์
เป๊ะทั้งปฏิบัติจะเรื่องบัญชี ภาษี การเงิน บริหารธุรกิจ ไม่แพ้ใครเลยนะ จะโปรแกรมไหนก็ไม่หวั่น พร้อมลุยในสายอาชีพด้านการบัญชีได้แบบตรงสาย และพวกเรายังอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ พื้นที่สีเขียวเยอะมาก facility ของมหาวิทยาลัยก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะ ใครที่อยากค้นหาความหมายของการเป็นนักศึกษา ที่เคลื่อนชีวิตไปแบบช้าๆ ไม่วุ่นวาย มาเจอกันได้ที่นี่
ส่งกล้องให้พวกนาย Maejo Phrae รุ่นต่อไป
แล้วเจอกัน
มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ